สำบายดีจ้าพี่น้องสำบายดีจ้าสำบายดีตอนบ่ายๆมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสอยู่บ้านไอ้แขกอีกแล้วมาแต่ก้นกบก็สิหาอยู่หากินบัดนี้ กำลังสิตำบักหุ่งกินข้าวจ้า เฮ้ยปะยา YouTube สิบ่ตื่นมันบ่นะนะ เจ้าเฮ็ดกินจังอาด
สวัสดีนะพี่น้องกำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจากกบเขียดห้ามากับบอได้กินดอกพี่น้องเพราะว่าให้ลูกชายปล่อยเลี้
เพิ่นอยากเลี้ยงจ้า
ย เพิ่นอยากเลี้ยงกบจ้า ตอนนี้กำลังสิล้วนซีนดาดซีนพี่น้องเอ้ยสู้กันกินกับตำบักหุ่งจ้าให้แม่นางคนตำนะคะวันนี้
จ้า
นะคะ ตอนนั้นกำลังกวาดไปครัวไก่พี่น้องเตรียมสลองเพราะว่าสิถือเลขลอตเตอรี่วันนี้นะจ๊ะ
วันนี้เลขจะออก
เลขจะออก
หวยจะออก07จ้า
จ้า
บอกกันแน่เฮ้ยเที่ยก็ถือเขาจะเอาเงินให้
รอได้เลยนะคะ
ไผสิซื้อเด้อจ้ามื้อนี้07 4787 จ้า
จ้าให้เขามาขอให้ถูกลอตเตอรี่นะคะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ถูกเลยนะจ๊ะ
จ้า เมื่อคืนผ่านเห็น
เพราะว่าเมื่อคืนคือบ่ซื้อลอตเตอรี่มาแต่อันเขมราฐเลย
07 4787 จ้า อ้าวมันกะพันมื้อนี้มันสิไปซื้อท่านเผย
จะไปดูในสายเฮ้ย
โอ้
แถวบ้านนี่ก็มีอยู่นะ
แถวบ้านกะยากูบ่อยากรวยปานนั้นเฮ้ยกูซ้ำกินพออยู่พอไปนี่กะพอบ่อยากกินรวยปานนั้นได้เฮ้ย
ว่าอยากเลือดปานนั้นได้บ่ นะคะกำลังเห็ดกินพี่น้องเอ้ย กำลังตับพี่น้องเอ้ยให้พ้นต่ำจ้าวันนี้นะคะพี่น้องแต่ว่า บรรดาลูกชายยังไม่ได้มาเทื่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสอยู่บ้านไอ้แขกจ้ากินตำกันจ้า
ก็มาก้มแท้ จ้ารอลุ้นหวยกันนะคะวันนี้เราจะถูก
รอเราจะไป
หวยจ้า
เอาปลามาแก้มหวย
จ้า
ทีนี้ได้ไปหากินปลาเด้อบ่ได้ยอมเด้อ
บ่ได้ยอมเด้อพี่น้องเขาสิพากินป่าพี่น้องเอ้ย
จะเอาปลาอยู่น้องมากินเด้อ
เอาไว้ตรงนี้ก่อนพี่น้องก็ให้เห็นมุมกว้างก่อนเด้อพี่น้อง
ได้เอาเฮเอามองมาใส่เอา
ทางจะอยู่กินนะคะกบมากบแล้วก็ไม่ได้กิน
มาอยู่บ่เอามา แต่ว่ายังบ่ทันได้ตื่น ว่าเอามานี่จะเขาลุกหรือบ่ หรือว่าลุกแล้วอ่านหูเรื่องแล้ว
ยัง
บักพริกห้าแนวกามันเรืออยู่กับมาปลูกไว้แล้วก็เอ้ยกูปลูกแล้วมีได้กินแบบนี้ เม็ดอยู่บักพริกนี่ อันนี้
จากพี่น้อง ตะกี้ว่าสิปิ้งยาบันเทิงจ้า
เฮ้ย
เอาแบบเร่งด่วน
เรื่องอะไร
เอาสั่นนั่นแหละ
ถ้าสิป่นก็นะ
พี่น้องจับกล้องเด้อพี่น้องจะได้ลมเป้ากล้องบ่ค่อย
จ้า
ปุ่มบ้ามบ่ได้นะคะเบิดงบซ้ำนี่เด้อพี่น้อง เบิดนี่แหละกับบ่มีนะคะสิเอานะสิเอาอันส่วนมันให้เขาอันนี้ละจ้า
ลบ ส่วนมันนี่ก็ยังบ่ทันแน่ว่าสิของเจ้าของบอก สิมาล่มอีกแห้งเต็กแย่แต่ว่า ไปใส่ให้หกกระเทียมมานั่น
นี่ จับบทส่งใส่ฟันปากเลย เมื่อนี้ก็กลับมาลมอีกแล้วพี่น้อง ผู้ไข้ผู้ป่วยไม่ก็สิบ่ได้ส่วงบ่ได้หยังจักเทื่อแหละ จะได้ละลมมาอีกแล้วจะได้ผัดแดดอากาศอากาศ
เราเศร้าแล้วบัดมื้อคืนนี้ปัดดึกยากจนบ่ได้อาบน้ำนะจ้าสุด
อากาศแปรปรวน
บ่ต้องแปลกนะจ้ามื้อนี้สุดตกก้าบ่ได้อาบน้ำแต่มื้อวาน
<laughs> ก็อยากโพดอยู่ได้แล้วพี่น้อง
มื้อนี้ละสิอาบสองมื้ออาบตัวหนึงมันหนาว
เล่นฉบเมื่อไรแหละพี่น้องเอ้ย
อาบคู่มือบ่ได้จ้ามื้อนี้สิไปอาบน้องไอ้แขกเลยสิไปโตดโลด
จ้า
มันจะบอกเปลืองกาไพ่
เนาะ
กาไพ่แพงบ่
ตัวน้ำขี้หูบ่
แพงอยู่จ้าบ่สิไปโตดน้องพุ่นเลย
บอตัวน้องตัวปูน้องตัวปูเออ
น้องผู้
น้องตัวนี้มันเอามองลงมาได้มันสิขาด
มีปลาดุกใหญ่อยู่ได้ตัวหนึง
เพิ่นย่านอันมองผู้เพิ่นขาดบักนนว่า
อยู่น้องผู้บ่ แต่ธรรมดาแต่ว่า
สบายดีพี่น้อง
จ้า
ว่าน้องบัวอะไรบ่อยากหาลงมองนะ
อ้าว
เออ
แต่แม่นางนะกะไว้ผิด
กับ ธรรมดาแต่ว่าไพ่สิไปคัดใจพวนเนาะ
มีบรรษากไว้กัน ทงเพียได้นี่เบอร์เตา
อยู่ในท้องขีดนะเราเห็นเลย
เห็นปะ
เออ
เห็นแต่มือพูน
ไปเฮ็ดเผ็ดอยู่เว้ย
เออเอามันช่วงๆเป็นอะไรเฮ้ย
อย่าอะไรเนาะ อันนั้นได้สะเฮ้ย
ฮัลโหล
น้ำตาลครับมีอยู่
นี่
น้ำตาลข้าวนะไม่ซอง
น้ำตาลทรายนี่เด้
อย่าเฮ็ดเผ็ดแล้วขอย่านเด้
อ้าว มันจะช่วงละวะขี้มืดขี้มืดนะ
ใส่รสดีนะเฮ้ยต่ำใส่รสดี
บ่ได้ว่าเด้อบ่เคย
บอแมนอำมาลานะคะเอออำมาลาตำมัน มาคุ้งชะลุดีนะว่ามันเจ็บเจ๊
แซ่บอยู่บ่นะ
ได้กับปีนี่คือกลัว
เออ
แต่เราจีบมันต้องอยากกระตุ้ย
ไม่ใช่ให้จอบก่อนดิ
รสดีเนี่ย
จองเดี๋ยว
รสดีเนี่ยต้องคู่กับครัวไทย
ย่องพูดแก้คอยล่างมาคอย นะ
ลูกก็บ่ล่างบ่
เออ
เออ
เรื่องโลด
ไป
ใส่หยังกระแซ่บเขาว่ารสดีนะ
อยู่
นี่ละ
ไปกินกับมะม่วงเขาคนไทยก็บริพากินยังกิน
ใส่หวานบัวร้อยแซ่บจะบอก
แซ่บ
แกอยากพูดอยู่แล้วเข้ามารสดีและไส้หวานน่ะ
เดี๋ยวว่าใส่ยังกระแซ่บเลย
เฮ้ย
ใส่หวานบัวร้อยสิได้เรื่องอยู่บอก
ก็ที่ทั่ว
เฮ้ย
ก็ไปที่ไปทั่ว
ว่าไปกินไปทั่ว
อ้าวเดี๋ยวว่าใส่ยังกระแซ่
แต่ว่าสัญญากระเซ เนาะ
เออ เลยอยากคือว่าใส่หวานบัวร้อยมันแซ่บอยู่บ่ มันแซ่บ
เฮ้ยมึงเก็บมาเลยหรือพ่อหอมเป๋มึงสีใส่เยอะ
บ่ใส่
บอไส้บอแม่
ใส่ที่ต่ำแต่บางหุ้งแล้วก็ได้ต่ำใส่กระปุ่น
เออ บอแม่ตำทะเลทะเล
คุณเอาคุณจับเอา
จ้า
หัวใกล้แล้วเนี่ยพอเนี่ย เรียกอุ่นในเนาะ
จ้า
มีดเข้าไปใช่ปะ
นอน
เจ้าไปบ่มีดเขานะ
เออจากเด้งใครว่ามีแต่ตัวร้ายตัวแค่เวอร์หรือแค่บ่เวอร์
ไม่ใส่
บ่เวอร์ก็ได้
นี่ครับ
เวอร์ก็ได้
ตานี้ถอกแซ่นี่ได้โย
ได้
หรือว่าบ่ได้อยากถอก
ออกโลดบ่ออกก็แล้วแต่
ท่านบ่ถอกในข้างคอยเจาะนี่จะมันหวำ
เดี๋ยวเนาะ
มันโง่ใหญ่บ่ แต่จอน่ะ
ผมว่าข้างในคอย
ถ้าคอยให้ปาดให้คุดแล้ว
เอาใส่กระปุกแล้วเนาะ
เออใส่โลด
จะได้ใส่อยู่ดอก
สวยเนาะ ตั้งไว้พี่น้องเอ้ยแต่สิเป็นจาก เพราะว่าคันแค่แบบนี้อยู่เด้อจ้าให้อยู่ให้กินจ้า
เฮ้ย ตุ้ย
บ่เบิดเด้อจ้ามันเตรียมกระปุกก่อน
อืม
จะได้จะงัดไว้
คือบอกจ้าพักสลัดที่กับเอาเอื้อนะ
ยังเฮ้ย
พักสลัดยุคเก้าอันนี้เนี่ยเฮ้ย
เออฮักเขาเอ้ยนะผักสลัดอิตาลีแล้วมันก็แซ่บ
คือบอกตัวนั้นมักจ้า
ฮาบ่จากอันนี้ก็อีแม่ใหญ่ซื้อ ฮาบ่ได้ซื้อ
มันเป็นจ้า
มันมีตะกร้า
มาแค่มันสิมากินอยู่บ่
เออ มันจะไปปุ่นละฮะโคกพูด
อ้าว
อ้าว
จะทำแล้วจะมาเว้าไปตาอุกแท้
เออ
จะทำแล้วจะฮอดบุญแล้วนั่น
นี่เฮ้ย
เออชมพ่อจังนาวใส่บุญนั่นซะเฮ้ย
อืม
ตายบ้าว่าในใกล้เชียนหน้าอีกแล้วบ่ได้นี่นะ บุญลาโคกกับบุญเดือนสามเพลงนี่ก็มันก็ใกล้เห็นหน้าอีกแล้ววะ
มันเห็นมันสิมาอาบน้ำอยู่มันสิกินข้าวมันดอก
สิไปรถใหญ่บ่
ยากคันเขาพามันไปมันสิไปน้ำพุ่มเอื้อยแล้วไง เออ รถจักรนี่ใช่ปะ
พวก เยี่ยวกัน ไว้ไม่
เอา คิดแนวว่าอีกเนาะ ไปหากบไปแต่สิว่าอยู่ว่า
โอ้
อุ้ยจนลักไล่เพิ่นนะ
แสบอยู่บ่ได้ หรือบ่แสบ
แซ่บแต่ว่าเฮ้ย
แซ่บอยู่บ่ดี
หรือบ่แสบกันแท้
คันไปหากบกะคักแล้วเพิ่นนี่เลย
บุญเพิ่นเอามาค้ามาใส่บ่บ่
น้ำหวานบ่
เออสวาน
บ่ได้เคยกินน้ำข่อยจะเทื่อได้ข่อยซื้อน้ำข้าว
สิแซ่บอยู่บ่พี่น้อง เป็นวัดคัดขี้ดังนี่มันสิแซ่บอยู่บ่
โอ้โหสาดแล้ว
กบเจ้าในแม่นไปแล้วบ่
หยอบเบิ่งดูลูกกบจะหน่อย
ไม่ไป
ยังอยู่
ยัง
กบนั่นได้จักโตเดี๋ยวนี้นะ
กบได้สาม
เดี๋ยวตัวนึงนะเพิ่นว่าก้นบาทให้เจ๊ตุ๋ยตุ่ยอ่ะเพิ่นว่า
ตัวนึงนะมันถือคอขึ้นแม่น
ครับตรงที่เขาบ่
จักเด้แค่เขาหรือบ่
ตามผมก่อน
พักเสริมมีอยู่นะส่วน ที่ใช้พักถอยพ่อบอก
จักเด้ แล้วแต่ผู้เฮ็ดโลด
เดี๋ยวจะมาเสริมมัน
ทงเอาหยอกอยู่นะ ถ้าไอ้หมอเขาอัดกันแล้วถุงชิ้นฟูนะ
มันจะเป็นสีชมพูเฮ้ย
นี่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 เพื่อนกบเลย
เออนะ มันนี่สิตับเผ็ดๆให้มันหายสว่าง แซ่บๆเป็น บ่ได้ตำกินตำมื้อนึงชื่อว่าบ่รอด
อ้าว
แต่ละมื้อต้องได้กินตำ
เดี๋ยวเพียบ
บ่ได้กินตำนี่บ่รอด
ตำอย่างหนึ่งก็ต้องตำอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ปลาแดกตอนเท่านะ
ได้กระปุกอยู่ได้หนึ่ง
เอ้าก็จะเอาจักตอน
หนังสือ
พี่
ใช่ไหม
ยุบทั้งพี่เด้อ
เฮ้ย
เออ
จะเอาไปสีกจักตอน
อีสานบอกกินของดิบเด้อจ้าบอกแต่ว่ากินตอนปลาแดก
เฮ็ดบ่จัก เฮ็ดบ่จักว่าเฮ้ย ที่มันก็เด้อ ป๊าด
ได้
สุดยอดเฮ้ยอันเรื่องเข้มนี่
ปลาแดกนะ
บ่กินดิบเด้อจ้าแต่ว่ากินปลาแดกจ้า
ปลาร้าตอน
ไม่กินดิบแต่ว่ากินปลาร้านะคะ
แนวอื่นกินดิบบ่ได้จ้าปลาแดกนี่แม่นแนวโลด
ใส่ขวด
แต้มเจ้าใส่ใส่เลยนะบ่จักน้ำเจ้า
มันหอมนะ อันแนวกินนะมีแต่พิษวัดพิษไหนนะพี่น้องมากิน
ใส่ปลาแดก3ตอนจ้า
แดก แดกแดกซื้อได้ไหม
หมูคือห้อง
รัก พ่อแค่ไปใช่ปะ
หมูเธอคือห้องเฮ้ย หรือว่าหมูไอ้ดำเธอบ่ คือห้องแองๆวางนี่ บ่ได้ยินแล้ว ตายกับกูได้ยินไอ้ลี่เฮ้ย
มันจะเฮ็ดกับขันไป
มึงบ่เสือกกูไปยามึงเด้อ
โอ้ย หนึ่งวันอยู่กันเนาะ
เกี่ยวกับ
จ้า มึงบ่เชื่อกูมึงสิไปเชื่อไผเฮ้ย
สมัครนาว เอาปาดมาไหน
นี่เด้อเปิดปากให้เอา เอา เอาบ่
อ๋อ
ไปหากบจะได้กินแบบนี้
<laughs> อันนี้ไปหาแต่บ่ได้เคยได้กิน
ขี่รถลงมึงเด้อ เดี๋ยวมันทักแม่น
บอกไผ
มึงมัน
เออเธอนั่นแหละลงไปเบิ่ง กับมันห้องดีกะลีเฮ้ย
เธอจะเหยียบกันโฮมกัน
งั้นกูว่าแม่นแหงเต้แล้วมึงซื้อเลขสามตัวฮูละพันเหรอเฮ้ย
รักสามเนาะ
อืม
อันหัวหมูหน่อยสามโต
อืม อันพ่อใหญ่อันนั้นกะขี่รถน่ะไปจ้องห้างมันแล้วมันแล่นแล้วกะ มานี่ลูกมันออกตัวออกก้อนแล้วเข้าให้คอยเส้นมางอมๆได้มานะนะอู้มานั่นปุ้ย
อืม
พันนะกะ ไปซ่องตัวบัวกำลังบนเล่านะกะงาม
มึงบ่อาตัวตีเราเลย
เออ
มาเล่นอยู่เพื่อนนะแขก
โอ้ยเขาจะเละตีลวดๆเด้ มันแซ่บกระโดดเด้
แซ่บ
แล้วสุดเจ้าเราไปตำอะไร
ซ้ำรู้แล้ว
อ่านทันแล้วแม่อันนี้นะนี่
อะไร
นางเข้มเนี่ยไปทันนะแน่ แต่มันคาคอ
แห้งแล้วนะ
อ้าวพี่น้องเบิ่งไกลๆก่อนบาทหนึ่ง
จ้า
อ้าว ปลาแดกเบิดบ่
เอ้า
เออ
ไม่ก็มี
ไม่มีนะคะ
มี
เอามีบ่อยู่ในกระตุงนั้นเฮ้ยในกระตุงสีชมพูนั่นคือว่า
เออ
ไม่ใช่เฮ้ย
กระทุงสีชมพูนั่นพรพาหมอนั่น
มี
ก็คือว่าปรากฏเห็นอยู่คือว่า
เออแมน
ผ้าเหลืองใส่แกงผ้าแดงใส่ตำนะคะแม่บุญรำสปอนเซอร์กับบริข่าว2 ปีแล้วโฆษณาให้เด็กกระได <laughs> อยากได้ค่าโฆษณานะข่าวอยู่
มาเด้อพี่น้องหูน้ำมาเด้อ
หูน้ำมาเด้อบ่เฮ้ย
แซ่บไปหูน้ำมาเด้อ
<laughs> โหแล้วนำมาเด้อจ้า
ตำยั่วยั่วเด้อจ้า
หอมปลาแดก
เรียกว่าจะเข้มบ่จังเนาะ
จ้า
อาจี้มัด
นี่นางตังหายวมเลยเด้อจ้าพี่น้อง
จี้จังสิใส่ชูรสอีกขอยานมาบ่พอขอยใส่สิหน่อยนึง เพราะว่าอยากพรชูรส ใส่บ่
อืมครับ
ชูรสจักหน่อยเนาะ
ใช่ พอแล้วแปลกๆพอ
ไปพ่อบ่ ส้มเด้
ชมอีก
มะกอกอีกเนาะ
อืม
ส้มบักนาว
มักนาวจ้ะ อืม มื้อนี้น่ะลมเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
แสนหนึ่งบ่
จ้า เปียงหนึ่งนะคะ ตกมาปีใหม่พระมีแต่ผู้อ้อๆแอะๆพี่น้อง แต่ทางนี้นะไข้แน่ละจ้า ทางนี้เริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วนะจ๊ะบ่ได้กินปีโมงปีใหม่น้ำเขาดอก หมู่เขาดาวข่อยขาวนอน
มึงเข้าดาบข่อยเท้านอน
นะพี่น้องปีนี้
เฮ้ยซีมึงดูมันพ่อบ่ปลาแดกนี่
นะ กันได้พี่น้องอีกกันนี่
แต่ว่าได้ปลาแดก พ่อบ่ จุ่มอยู่บ่
พอแล้วพอแล้ว
พ่อเนาะ
พอ เท่าใส่กระตุกมันโลๆเอ้ย สมมติได้ล้างไล่เทื่อ
ใส่กระตุกบ่
ใส่เรือใส่อันนั้นบ่ใส่ถาดบ่
ใส่กระตุกเลยบ่
เนี่ยเอากินในนี่บ่เลยสิกินอยู่เพิ่น
ไปทานนอนให้นี่ไปยัง
เออใส่ถาดนอนก็ได้ไหม มาจ้ะพี่น้องข้าวปุ้นเฮาก็มีนะคะ
มาจ้ามาจ้านำมาเด้อไปหูเด้
นำมาเด้อไปหูพี่น้องนำมาจ้า
อ
มา เดี๋ยวยั่วจ้าตำข้าวปุ้นหมากหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถามว่ากินหลายคนบ่ฮือค่ะ
สามคนแต่ยังบ่อิ่มอยู่นะจ้า
สามคนแต่ยันบ่อิ่มจ้าตายใหญ่กว่าทอง เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยมาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
ซีมก่อน
นี่จ้าพี่น้องจ้าตำหมากโฮงจีนาง
ดาดซีนจ้า
ดาซีนดาดหรือแกงจะนำลายป่านนี่
พูนพูนอยู่มาเด้อมาเด้อพี่น้องไปหูนำมาเด้
มาหูนำมาจ้าพี่น้องไปพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสนี้เนาะ
อ จ้า ไปแล้วสบายดี
สวัสดีจ้า
ติดตามคลิปแอปตี้ต่อจ้า
จ้า